โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ พรุ่งนี้คือวัน TED Talk ตอนนี้อยู่ในห้องซ้อมมาก่อนเวลานิดนึงเพราะว่าตื่นเต้นอยากที่จะมา ก็คือเราจะพยายาม feel the stage แล้วก็ซ้อมรอบสุดท้ายนะครับจริงๆก็ไม่รอบสุดท้ายเพราะพรุ่งนี้เช้าก็ซ้อมอีกรอบหนึ่งงานก็คือพรุ่งนี้อย่างเป็นทางการวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ซื้อตั๋ว ขอบคุณทุกคนที่ tune in และสำหรับคนที่ซื้อตั๋วไม่ได้ก็สามารถดูใน YouTube Official ของ TED Talk ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น behind the scene ที่เราจะถ่ายนะครับ ทุกคนจะได้แบบเหมือนอยู่ไปกับ journey ของของกับ ซี เค ไปด้วยกันนะครับ Test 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 Topic คืออะไรอืมยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ เดี๋ยว ซี เค จะก็พูดท้ายๆแล้วครับอืมก็กลับมาโอเค
อีกประมาณไม่เกินสิบนาที session ที่หนึ่งจะเริ่มอะค่ะสมมติว่าถ้าคุณ ซี เค อยากดูสามารถเข้าไปดูได้นะคะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ It's kind of the big stage แล้วมันจะอยู่ตลอดไปเลยอ่ะ you know มันจะอยู่ตลอดไปเลย so ก็เลยตื่นเต้นนิดนึงครับ แล้วอืมกินกาแฟยังอ่ะ
นี่นะครับ
กินแล้วใช่ไหม
อ๋อยังครับยัง
ยังไม่กินกาแฟเหรอกินแล้วยัง
ยัง
กินหรือยังไม่กิน
ยังยังครับ
ยังจริงๆเปล่า
จริงๆครับ
เดี๋ยวไปถามเขาว่าอยู่ตรงไหนแล้วเราไปซื้อกาแฟกันไหม
ได้ครับ
โอเค โอเค
เผื่อทัวร์พร้อม speaker คนอื่นก็ได้
ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านนั้นทัวร์พร้อมกันดีกว่าครับ
เขากำลังจะไปทัวร์กัน
ได้ครับ เดี๋ยวไปดูไปด้วยกันได้ก็ได้ครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับโอ้
เริ่มอีกประมาณสิบนาที
สิบนาทีเริ่ม โอเค เดี๋ยวดูอันแรกก่อน ตื่นเต้นมากๆแต่ตอนนี้กำลังเดินไปซื้อกาแฟอยู่ <laughs> เพราะไม่มีกาแฟเนี่ยอยู่ไม่ได้จริงๆ
เออ TED Talk นี่มันคือเกี่ยวกับอะไรครับ
เอ่อคือคือคือ TED Talk อ่ะมันเป็นมันเป็นโครงการที่found มาด้วยบิลเกตเนาะมันเป็น session ที่แต่ละคนอ่ะจะเข้ามาแชร์ความรู้หรือว่าแชร์ความ insight ที่เขาได้มา มันไม่ได้ session ที่การขายของไม่มีการขายของเกิดขึ้นเลย แต่ว่ามันคือ session ในการให้ความรู้ ซี เค ชอบมากๆเพราะมัน give first content เนาะ ซี เค เป็นแบบ big fan กับแบบ TED Talk ซี เค ฟัง TED Talk เยอะมากกับหลายๆ subject ทุกคนลอง search ดูได้นะ มันมีแบบ subject หลาย subject มากที่น่าสนใจมากเลย การที่ ซี เค ได้มา contribute ให้กับ TED Talk อะ I ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ซี เค ตื่นเต้นมากๆอ่ะมันเป็นแบบเหมือนแทบเป็นฝันเป็นจริงแหละ ซี เค ชอบพูดพูดคำนี้หลายรอบแล้ว แต่ก็ yeah very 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 happy อันนี้ behind the scene เนาะ ซี เค ว่าเขาคงไม่รู้ ซี เค ไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไร <laughs> ไม่เพราะว่ามันเป็นสไตล์ ซี เค อยู่แล้วอ่ะคือ C ส่วนส่วนตัว ซี เค แบบ ซี เค อยากให้มันเป็นพูดคุยกับท่านผู้ชมมากกว่าเหมือนที่ ซี เค ทำคอนเทนต์ของ ซี เค เนาะอืมก็คือว่าไม่มีสคริปต์เลยจริงๆไม่มีสคริปต์เลย ไม่ได้เตรียมด้วย แค่แบบมีสไลด์และในหัวก็คือมีสิ่งที่อยากจะพูด แล้วก็เหมือนจะเล่า story นิทานให้กับท่านผู้ชมได้ฟังอ่ะไม่ไม่มีสคริปต์เลยสักสักสักอันสักสัก sentence นึงก็ไม่มีฮะ so Hopefully it works. I don't know.
ซี เคอยากจะให้คนคนที่มาฟัง ซี เค ได้อะไรบ้างอะ
ซีก็อยากให้เขาหาความสุขเจอครับกล้าคิดกล้าฝันมากขึ้นอยากให้เขาตั้งเป้าที่เป็นของตัวเองจริงๆเราก็หาความสุขในชีวิตเจอในระหว่างทาง แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราเจอใน talk กันได้ครับ
ใช่ครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เจอร้านกาแฟ
ใช่ น่าจะเป็นนะใช่ป่ะ เดี๋ยวไปถามเขาก็ได้ถามเขาก็ได้
ได้ครับ
ยิงแฟร์ก่อนยิงแฟร์ก่อน There's a post-it note card close to everyone, and there should be a pencil that you have access to. ลองขยับดูใช่ไหมครับอ่าลองขยับดู Will you follow me? ได้ปะไอไม่ไอไม่รู้ว่าไฟตามมาอยู่หรือเปล่า เพราะไอมองไม่เห็นอะไรเลย ตามเนาะ โอเค cool. The actions that you're about to do, you're doing it for this goal. Thank you. บอกตรงๆนะ คิดว่าน่าจะมากกว่า สิบห้า นาที ตอนไอเล่าอ่ะไออยากให้คนได้มีช่องว่างไปคิดกับตัวเองด้วย เพราะว่าไม่อยากที่จะรีบมากไออยากให้เขาระหว่างที่พูดไปไออยากถามเขาเหมือนกันว่าแบบอยู่รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ยังไงบ้าง How is it? I don't know.
Great, you know, you did it in seventeen, seventeen minutes. It was within the time.
Yes, yes. Fucking hell.
ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน
ขอบคุณมาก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  It's my Will do, will do. See you tomorrow. โอเค ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรอวันงานจริงพรุ่งนี้ดีใจมากที่มัน สิบเจ็ด นาที เพราะว่ามันต้องภายใน สิบแปด นาทีเท่านั้นก็ very happy about that ก็เดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้ว่าเราจะตรงเวลาเหมือนเดิมหรือเปล่า โอเค พรุ่งนี้งานจริงดูกันครับ ขอบคุณมากครับทุกคนก็มาถึงวันงานแล้วครับ ก็ซ้อมรอบสุดท้ายครับ ก่อนที่จะงานจริงน้องๆทุกคนเก่งมากๆเลยสุดยอดมาก คือมีความตั้งใจมาก Yo, what's up ธรรมศาสตร์ Put your hands up. Okay, okay, okay. Oh, I can click anywhere now.
Clicker โอเคไหมคะตาม
Ticket, no, ticket is good. Ticket is good. I just want to make confirm like if it's no poster, no card, so it's just a no card, right?
โอเคคุณ ซี เค สามารถมาดู session ที่ไม่ใช่ session ของคุณ ซี เค ได้นะคะ ก็คือ session หนึ่งกับ session สามค่ะ
โอเค ได้ครับ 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 โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวต้องจากกันก่อน ก็เดี๋ยว CK จะขึ้นเวทีแล้วอีกแป๊บหนึ่งก็ฝากดูด้วยนะครับ เชียร์ด้วย Thank you.
ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยดูเป็นคำที่หลายๆคนอยากที่จะครอบครอง แต่แล้วนะคะเราจะมีแนวทางสู่ไปสู่ความสำเร็จนั้นได้อย่างไร เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้นะคะกับคุณ CK Cheong ค่ะ ซี อี โอ ของบริษัท Fastwork ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกคนพบกับคุณ CK ค่ะ
Okay, so I think every one single one of you have a piece of note card. I want you to write down your goal, something that you truly is yours. At a very young age, when I was thirteen, I wanted to have financial freedom. And I wrote it on a piece of post-it note card and I put it everywhere in my room to remind myself every single day that I want to chase this particular goal. ninety-eight point six percent of my net worth, I invest in things I believe in in the long term. You know what? That was the happiest period of my life. And every single day, all my actions, I was gonna do for my goal. After all these years, after fourteen years of trying, I finally achieved the goal that I wanted. The first year that I achieved my goal was the first year that I got diagnosed with depression. It was weird, right? You have money, you're healthy, what the, what the hell are you sad about? My final, final, final recommendation is the Post-it note card. I want you to think about your goal. I really want it to be challenging. I want, really want it to be inspiring. Hopefully it's intangible, and the most important is something that you love. And once you have that, try to put it on a few Post-it note cards. And put this Post-it note card on the ceiling of your bedroom. So the first thing you wake up, you, that's the first thing you see. You knew that you woke up for that today. And two, try to put it in the mirror. So when you're brushing your teeth, you know that you're looking good, you're preparing for this particular goal that was yours. That's yours. Third, put it on your door. So you can remind yourself one last time before you leave to wherever you want to go, wherever you're about to go. And ask yourself one last time, is the place I'm about to go, the actions I'm about, that I'm about to do, does that relate to your goal? Thank you. ขอขอบคุณ โอเค ก็เสร็จงานแล้วนะครับ ก็ it's a very very great experience อืมชอบประสบการณ์นี้มาก ๆ เลย แล้วน้องๆหลายคนก็หลังจากนั้นก็แบบมีคำถามเยอะมากๆ ก็ดีใจครับที่ได้เห็นไฟที่กำลังมาแรงมากของของเด็กจบใหม่เนาะ ก็เลย very very happy อืมก็ขอบคุณมากที่รับชมนะ ถ้าชอบก็แชร์ like subscribe หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ Small heart big heart love you love you.